แบตเตอรี่ Revo นะสำหรับแบตที่หมดไวนะจบปัญหารถสตาร์ทไม่ติดแล้วแบตใช้นานใช้ทนนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างแบตเตอรี่ Revo นะส่วนใหญ่ที่เจอปัญหาก็คือว่าแบตจะหมดไวนะคะเรามาดูว่าแบตเตอรี่ติดรถมาจะเป็นขนาด 65 แอมป์นะสำหรับคนที่ใช้รถเยอะนะเดี๋ยวแนะนำตัวแรกเป็นของ GS นะตัวนี้ขนาด 80 แอมป์นะ CCA 500 นะเป็นแบตน้ำสเปคเดิมเลยขั้วจมนะตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะ CCA อยู่ประมาณ600 เนาะเพิ่มแอมป์เข้ามาหน่อยเป็น 90 แอมป์นะกึ่งน้ำกึ่งแห้งดูแลน้อยนะประมาณ 600 CCA เป็นแบตเตอรี่น้ำนะของ Yuasa หรือตายแบบติดรถมาเป็นขั้วจมก็ได้เช่นเดียวกันนะตัวนี้ก็ CCA 700 กว่ากำลังมากกว่านี้นะประมาณ 80-90 แอมป์นะตัวนี้ CCA 800 เลยทีเดียวนะสำหรับตัวนี้แรงนะดูแลน้อยนะคะรู้ว่าแบตน้ำเราต้องดูแลเติมน้ำเดือนละครั้งนะตัวนี้เป็นกึ่งน้ำกึ่งแห้งดูแลปีละครั้งเนาะว่าเราต้องเติมน้ำหรือเปล่านะแล้วก็ขั้วต้องสะอาดนะต้องไม่หลวมนะคะแล้วก็ระบบไฟไดชาร์จต้องดี